คูลดาวน์ฉันเร็วกว่า100ล้านจุด บทที่ 156 กระปุกสัตว์เลี้ยง หลังจากลงมาชั้นล่าง พอไล่ลูกค้าทุกคนที่ยังกินดื่มอยู่ในโรงเตี๊ยมออกไป ลูกค้าเห็นว่ามู่เฉินนำกล่องบรรจุเถ้ากระดูกภรรยาของพอลกลับมาด้วย รู้ว่าวันนี้พรอารมณ์ไม่ดีทุกคนจากไปอย่างเชื่อฟัง เมื่อทุกคนจากไป ตอนนี้มีเพียงมู่เฉินและพอลเท่านั้นที่ยังคงอยู่ภายในโรงเตี๊ยม นี่คือรางวัล มีหินองค์ประกอบที่คุณต้องการ และนี่คือน้ำใจเล็กน้อยจากฉัน พอลพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม มู่เฉินเปิดห่อของออก พบหินองค์ประกอบ และเหรียญทอง 50,000 เหรียญอยู่ภายใน ในเวลาเดียวกัน มู่เฉินยังได้รับการแจ้งเตือนจากระบบ รับรางวัลคะแนนประสบการณ์ ค่าประสบการณ์ของเขาเพิ่มขึ้นจากระดับ 21 ที่ 0% เป็นระดับ 21 ที่ 9% มู่เฉินเก็บหินองค์ประกอบไว้ ส่งเหรียญทอง 50,000 เหรียญคืนให้กับพอล เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว มู่เฉินกล่าวพร้อมเดาะหินองค์ประกอบในมือ สำหรับเหรียญทอง 50,000 เหรียญที่มู่เฉินคืนให้พอล เขาไม่ได้มองดูด้วยซ้ำ ฉันต้องการทราบสาเหตุการตายของภรรยา ใครคือฆาตกร พอลพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ บนใบหน้าไม่แสดงอาการใดๆ แม้เป็นเช่นนั้น แต่มู่เฉินยังคงสัมผัสได้ถึงความเกลียดชังที่รุนแรง และเจตนาฆ่าจากคำพูดของพอล มู่เฉินบอกพอลถึงคำพูดที่เตรียมไว้อีกครั้ง หลังจากได้ฟังทั้งหมด พอลก็ถอนหายใจด้วยความเจ็บปวดและไม่พูดอะไรอีก การได้เห็นพอลและลูกสาวเจ็บปวดจากการสูญเสียผู้เป็นที่รัก มู่เฉินรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยอยู่ในใจ แต่ไม่มีทางเลือกอื่น หลังจากรู้ความลับของมู่เฉิน ลูเซียมีแต่ต้องตาย มิฉะนั้น ถ้าเธอบอกให้คนอื่นรู้เกี่ยวกับจอมเวทฝันร้ายและทูตสวรรค์บิดเบี้ยว หรือเธอไปบอกพวกเหล่ามหาวิหาร เมื่อถึงเวลานั้นคนที่ต้องตายคือมู่เฉิน นอกจากนี้ มู่เฉินไม่คิดว่าลูเซียจะถูกอาคมของถูเจีย เธอเป็นภรรยาและแม่ที่ดีได้ กลับละทิ้งครอบครัวและลูกของตัวเอง เต็มใจที่จะเป็นเครื่องมือของถูเจียเพื่อเกลี้ยกล่อมวิกเตอร์ เธอถูกกำหนดให้เป็นคนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม มู่เฉินไม่เสียใจที่สังหารเธอ หากในอนาคตเมื่อพอรู้ความจริงเรื่องนี้ และต้องการฆ่าเขาเพื่อล้างแค้นให้ภรรยา มู่เฉินจะไม่เสียใจ เมื่อบอกลาพอล มู่เฉินเดินออกจากโรงเตี้ยมกระบี่และกุหลาบที่จมอยู่ในความเจ็บปวดและความโศกเศร้า เขาไปที่ตรอกมูสิก เนื่องจากเป็นการเยือนครั้งที่สองของเขา เกลพ่อมดเงามืดจึงออกมาพบเขาด้วยตัวเอง ในตรอกที่มืดครึ้ม คนแคระเกลยืนอยู่ในเงามืด เผชิญหน้ากับมู่เฉินด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา แขกที่รักคุณมาที่นี่เพื่อไปตลาดมืดหรือเปล่า ใช่ มู่เฉินพูด ดี ตามมาทางนี้ เกลสวมสูทสีดำตัวเล็กที่ตัดเย็บอย่างดี มีหูกระต่ายที่คอเสื้อและหมวกทรงสูง ยังคงแต่งตัวเหมือนสุภาพบุรุษ ต้องบอกว่าคนแคระเกลดูคล้ายกับนักเรียนประถมแห่งความตายในการ์ตูนญี่ปุ่น เกลเคาะพื้นด้วยไม้เท้า เรียกเส้นทางเงามืดออกมาอีกครั้ง เกณฑ์ยิ้มและพูดว่า แขกที่เคารพ นี่เป็นการไปตลาดมืดครั้งที่สองของคุณใช่ไหม มู่เฉินพยักหน้า กฎของฉันคือ ครั้งแรกที่ส่งคุณไปตลาดมืดฟรี แต่ครั้งที่สองเกรงว่าฉันจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการจัดการเล็กน้อยจากคุณ เกลมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เท่าไหร่ มู่เฉินถาม ฉันคิดว่า 800 เหรียญทองเป็นราคาที่สมเหตุผล คุณคิดอย่างไร 800 เหรียญทอง ตกลง มู่เฉินหยิบ 800 เหรียญทองออกมาจ่ายให้เกลทันที ค่าธรรมเนียมการจัดการสำหรับการไปตลาดมืด จะถูกเรียกเก็บโดยผู้ติดต่อเกือบทุกคนในตลาดมืด ราคามีตั้งแต่ 500 ถึง 1,000 นอกจาก 3 เมืองหลักของค่ายชั่วร้าย ยังมีเมืองหลักบางเมืองของค่ายควบคุมมีจุดเคลื่อนย้ายของตลาดมืด NPC อย่างเกลที่สมรู้ร่วมคิดกับค่ายชั่วร้าย หากทางวิหารจับได้ เขาจะถูกตรึงไว้กับไม้กางเขนและเผาทั้งเป็น เดิมพันสูงอย่างยิ่ง ดังนั้นเมื่อเป็นผู้ติดต่อตลาดมืด เป็นเรื่องธรรมดาที่จะแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองมากขึ้น เกลพ่อมดเงามืดนั้นค่อนข้างเฉพาะเจาะจง ครั้งแรกฟรี และครั้งที่สองคิดเงินเท่านั้น หลังจากได้รับเงิน รอยยิ้มบนใบหน้าของเกลก็ขยายกว้างขึ้น เขาเปิดใช้งานวง teleport อย่างรวดเร็ว ผ่านวงกลม teleport มู่เฉินมาถึงตลาดมืด เขาตรงไปยังพื้นที่การค้าหมายเลข2เพื่อพบพ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจ โย่ไม่คิดว่าเราจะได้เจอกันเร็วขนาดนี้ พ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจทักทายมู่เฉิน ใช่ ธุรกิจเป็นอย่างไรบ้าง ทำงานแทบตาย จนแทบจะขอทาน ช่วงนี้ธุรกิจก็ซบเซา พ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจบ่น มู่เฉินยิ้มแต่ไม่ได้จริงจังกับมัน เขามอบหินอัญเชิญสัตว์เลี้ยงสุนัขปีศาจทิทิมาให้กับพ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจ และจ่ายค่าเช่าทิทิมาตามจำนวนที่เช่าไป หลังจากจ่ายเงินมู่เฉินกำลังจะจากไป พ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจหยุดเขา ถามด้วยรอยยิ้ม เมื่อเร็วๆนี้ฉันได้กระปุกสัตว์เลี้ยงมาชุดหนึ่ง คุณอยากลองเสี่ยงโชคดูไหม เปิดกระปุกหรือ ในชาติที่แล้วมู่เฉินชอบที่จะเปิดมัน แต่ในชาตินี้เขายังไม่เคยเลยจึงรู้สึกคันไม้คันมือนิดหน่อย ได้ ฉันจะเปิดสักหลายใบลองเสี่ยงโชคดู พ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจยิ้มพูดว่า โปรดตามฉันมา เขาพามู่เฉินไปที่เต็นท์ถัดจากคอกสัตว์ เต็นท์มีขนาดใหญ่มาก ภายในมีกรงสัตว์ขนาดใหญ่เล็กหลายกรง รวมถึงกล่องใส่กระป๋องอาหารสัตว์เลี้ยงและของกระจุกกระจิกกองอยู่ที่มุมห้อง ตรงกลางเต็นท์มีโต๊ะยาวขนาดใหญ่ ด้านบนเต็มไปด้วยกระปุกสัตว์เลี้ยงสีน้ำตาล กระปุกเหล่านี้เป็นเหมือนกล่องสุ่ม มีกระปุกสัตว์เลี้ยง กระปุกอุปกรณ์ กระปุกทักษะ และอื่นๆ สามารถผลิตสินค้าได้หลากหลาย ระดับจะแบ่งออกเป็นกระปุกดินเผา กระปุกเหล็กดำ กระปุกสำริด กระปุกในตำนาน บนโต๊ะทั้งหมดมีแต่กระปุกสัตว์เลี้ยงระดับดินเผาที่มีระดับต่ำสุด มู่เฉินยิ้มพูดว่า มันคือกระปุกดินเผาทั้งหมด ไม่มีแม้แต่กระปุกเหล็กดำ คุณไม่คิดจะเอามันมาขายบ้างหรือ พ่อค้าสัตว์เลี้ยงอสูรยิ้มอย่างเก้อเขิน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันขายกระปุกเหล่านี้ใช่ไหม ลองสั่งกระปุกเกรดต่ำชุดหนึ่งก่อน ดูว่าขายดีไหม ถ้าเช่นนั้นฉันเป็นลูกค้ารายแรกของคุณใช่ไหม คุณจะให้ส่วนลดฉันบ้างหรือเปล่า มู่เฉินถาม ถ้าเช่นนั้น10 แถม 1เป็นอย่างไร ได้ กระปุกดินเผาถูกที่สุด ใบละ100เหรียญทอง มู่เฉินจ่าย 1,000 เหรียญทองแก่พ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจ พูดว่า เอามา10ใบก่อน มาดูกันว่าจะโชคดีแค่ไหน ตกลง พ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจรับเงินและส่งค้อนเหล็กสีดำให้มู่เฉิน คุณจะทุบใบไหนก็ได้ที่คุณต้องการ สิ่งที่จะออกมานั้นขึ้นอยู่กับโชคของคุณ มู่เฉินยกค้อนขึ้นและทุบกระปุกที่ใกล้ที่สุด กระปุกดินเผาถูกทุบเปิดทันทีแต่ไม่มีอะไรอยู่ข้างใน มันเป็นกระปุกเปล่า นี่เป็นเรื่องธรรมดา กระปุกดินเผามักเป็นกระปุกเปล่า ใบหน้ามู่เฉินยังคงปกติ เขายังคงทุบไปยังกระปุกใบที่สองต่อไป ยังคงเป็นกระปุกเปล่า การแสดงออกของมู่เฉินยังคงเหมือนเดิม เขายกค้อนขึ้นทุบไปที่กระปุกใบที่สาม ครั้งนี้ไม่ใช่กระปุกเปล่า กระปุกใบที่สามเปิดออกเป็นสัตว์เลี้ยงระดับต่ำซึ่งก็พอใช้ได้ สัตว์เลี้ยงระดับต่ำมีราคาอย่างน้อย200เหรียญทอง ถ้ามู่เฉินสามารถเปิดไข่สัตว์เลี้ยงได้ เขาจะทำเงินได้จำนวนมาก